สวัสดีค่ะ วันนี้น้องพีคจะไปทำกล้วยเผากับมันเผานะคะ หรือจะทำให้ทุกคนกินด้วยค่ะไปกันเลย น้องพีคกำลังจะเผามันนะคะ เตาร้อนจังเลยค่ะ มันที่น้ำพริกเผาคือมันญี่ปุ่นนะคะ น้ำพริกทำเองจุดฝีมือเลยค่ะ นี่มานอนรอกินแล้วค่ะ พอที่อยากกินฝีมือน้องพีคค่ะ ระหว่างรอมันเผาสุก น้องพีคกวาดบ้านช่วยพ่อแม่ค่ะ เล่นเจ้าจี้มะเขือปอแปะคอยเลยค่ะ มันใกล้สุกแล้วค่ะทุกคน น้ำพีย่างข้าวเกรียบต่อเลยนะคะ ข้าวเกรียบใกล้จะสุกแล้วค่ะ ข้าวเกรียบสุกแล้วค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ มันเผาก็สุกแล้วค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน ลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ 2P VARIETY ด้วยนะคะ เจอกันครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย